กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดี FC ทุกท่านเด้อ ภายในประเทศและต่างประเทศ พี่น้องพบพ้อกับช่องชะนีป่า บรรยากาศยามเช้าๆ จักหน่อยเนาะ มื้อนี้ยังไคแต่มีแสงแดดพี่น้องเอ้ย นี่แสงแดดก็โปรยปราย ลมก็แรงแรง น้องอเนยก็ยังนั่งผิงไฟอีกคือเก่า อเนย สบายดีป้าลุงนะลูก เออ
สบายดีป้าลุงแม่
หมากอึเฮาก็ยังเต็มอยู่พี่น้องเอ้ย มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากหมากอึมาให้เฒ่าแม่ เพิ่นก็เฮ็ดน้ำปานะคู่มื้อพี่น้องเอ้ย เฮาก็เฮ็ดแต่น้ำปานะลงวัดหั้นแหละ บ่ได้เอาไปเฮ็ดหยังดอก นี่ อาเนย หนาวบ่เนย โอ้ สาหัวแตก เพิ่นเว้าอยู่ตารางพี่น้องเอ้ย บรรยากาศก็ลมปล่อยๆ ความหนาวความเย็นพี่น้อง หนาวหนาว อวยมาทางนี้ก็จักแม่ใหญ่จื้นเพิ่นเฮ็ดหยังผู้เดียวเพิ่นพี่น้องเอ้ย ก้มให้กูชูกูชูอยู่พี่น้อง แม่ใหญ่เฮา พูด พูด <laughs> แม่ใหญ่ แม่ใหญ่เพิ่นพาเอาพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน เพิ่นสิแกงขี้เหล็ก พูด เพิ่นสิแกงขี้เหล็กเด้อพี่น้องเอ้ย แกงขี้เหล็กใส่หนังพี่น้องเอ้ย ยำเรายำหมูบ่ หรือยำหยัง คือยำเป็นตาแซ่บแท้ ยำยานางพี่น้องเอ้ย โอ้ แต่คือเพิ่นยำซี้นยำไข่นี่เด้พี่น้องเอ้ย แม่ใหญ่จื้นเฮา อันนี้ก็สิเป็นถุงหนังพี่น้องเอ้ย ส่ำนี้พอบ่แม่ อันนี้สิเป็นหนังพี่น้อง
พอแต่ว่าส่ำนี้เนาะ
พอแล้วแม่ ใส่หลายกะมันบ่แซ่บ เออ
สวัสดีพี่น้อง ยำบ่ทันจังหันเลยสวยเลย
<laughs> แม่ใหญ่หากะตื่นแม่นบ่ <laughs> ตื่นมาก็แล่นเลยแม่นบ่ เออ ตื่นมาก็แล่นเลยได้พี่น้องเอ้ย ธรรมดาแล้วแม่ใหญ่จื้นเฮา <coughs> ตำข้าวเบือใส่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้เห็นแดดแต่เช้านี่ แต่ว่าแดดทั้งแดดทั้งลมหั่นล่ะพี่น้องเอ้ย
นั่นเอ้ย หาแน่ มา
แม่ใหญ่พี่น้อง น้องนัดเพิ่นก็ไปซอยพี่น้องเอ้ย
ปงเลยอันเอาขี้เหล็กนะมาปั้นให้แม่ใหม่ ปั้นมาใส่โคกนี่
ปั้นมาใส่โคกให้แม่ใหญ่
เอาแนวตองมา
เอาแนวตองมาพร้อม
เอาคืนแม่ก็ต้มอีกบ่แม่นบ่
ป้าน้องนัดใส่เสื้อเป็นตาอุ่นแท้น่ะ
อุ่นอยู่ได้
อุ่นบ่น้องนัด แต่ว่าอุ่นก็ใส่ส่งขาสั้นเนาะมันก็บ่ปานใดดอก
ต้องมาปั้นทางนอกคือแต่ว่ามันสิน้อยกว่าเฮือน
ไปแอบรีบปั้น <laughs> นี่พี่น้อง แม่ใหญ่จื้นกับน้องนัดซอยกันลงมือพี่น้องเอ้ย นี่ <coughs> แม่ใหญ่จื้นก็ตำข้าวเบื่อน้องนัดก็ปั้นขี้เหล็ก ชะนีก็เป็นตากล้องจ้า
เมื่อเขาทั้งไห้เด้
บรรยากาศลมหนาวพี่น้องเอ้ย จักสิหนาวอีกจักมื้อเนาะ มีอัน
หนาวบ่มีฝนก็ไคแน่อยู่
โดยทั้งหนาวทั้งฝนตกนี่ตีเนาะแม่ ไปเมื่อวานนี่น่ะ เวลาเขาไปกับพี่น้องเอ้ย เวลาไปทางกับบ่ดีปานใด
ใช่แล้วบ่ หนาวบ่มีฝนก็ยังไคเจ้าแค้นเนื้อเด้อ อันนี้ตีฝนกะตกอาบย่อยทางแดดกะบ่มี มีแต่ลมอยู่วุ่นวุ่นจักสิอยู่ไปแนวใดเด้ โน โอ้ยคันแม่หนาวหลายวันย่านแต่มันนอตายแท้ มันก็มีอยู่ดอกแพผืนผ้าแต่ต้นโตมันหักสัน แม่ยายจืนจนสิกันบ่ได้ สิตายแท้แต่มือวาน ยนะ
<laughs> ไผสิมาจ้างแม่ยายจื้นไปลำก็มาจ้างเด้อพี่น้องเด้อ
พี่น้องเอ๋ย ตอนนี้นะ แม่ยายจื้นเพิ่นเห็นแสงแดดย้อยออกพรพลอยพลอยพลอย ลมกะพอไว้ไว้ หากมีแสงกะไคแน่ พอสิได้หนีไปป่าหากินตามป่าเหล่า แม่ยายจื้นบ่อยากเว้าสมเด้อ แม่ยายจื้นสิไป มื้อวานนี้ไปไสกะบ่ได้ เพราะว่าแดดบ่มีแฮง แม่ยายจื้นแกงแล้วกะสิไป สิเข้าดงคงใหม่ เฮ็ดกินแล้วแม่ยายจื้นสิไปแต่เด้อ
อุ้ย ไปก็บ่มีทางคล่องนะ จะสิไปนำอยู่ไส บ่ยอมมานะ ต้องไป
คล่องแคล่งเฮ็ดหยัง
บ่ต้องไปดอกยาย อยู่เฮือนนี่แหละ ห้ามลักไปเด้อ ใส่อันแม่น้องอเนยซ้อม <laughs> ยายจื้นเพิ่นมักลักไปดอกพี่น้อง เวลาอยู่ลูกบ่อยู่เพิ่นก็ไปแหละ วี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 ไป บ่ให้เพิ่นไปพี่น้องเอ้ย ไปก็บ่ยอมมา จักไปไส ไปหาไปเรื่อยๆ ข้าวน้ำบ่กินพี่น้องเอ้ย ย่านเพิ่นเป็นเมื่อยเป็นเมิน ย่านเป็นลมเป็นแล้ง แม่ยายจื้นลาวมักเป็นเมื่อย ไปผู้เดียวก็เธอเป็นเมื่อยเด้ ใหญ่เพิ่นก็เอาหนังใส่พี่น้องเอ้ย
มันลูกนอน ลูกนอนอยู่บ่
แม่ใหญ่เอาหนังใส่พี่น้องเอ้ย หนังหมู
กูพันว่ากูหิวข้าว จักบ้านจะไปได้ เพราะว่าตัวเองบ่ได้กินข้าวแรงมาก โอ้ มันมีเรื่องนะ
นี่มันอยากติดหม้อบ่แม่ เจ้าพี่น้องเอ้ย สามสี่แซ่บหอมห่อยๆเลย ใช้หน้าตา นี่ แม่ใหญ่ฮักเอาหนังใส่พี่น้องเอ้ย นี่เพิ่นก็สิเอาผักบัวใส่บาดนี้ เอาผักบัวใส่ หอม หอมเตะดังห่อยๆ เนี่ย โพด ใหญ่ละพาเอาคน อย่ามันติดหม้อ ก็เอาหอมใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง นี่
หอมบัวใส่พี่น้องเอ้ย
หอมบัว เพิ่นเอาหอมบัวใส่เลย ป้า พี่น้อง คือน่ากินแท้ยายเฮ็ดนี่
เออ บ่แซ่บก็นัว บ่นัวก็แซ่บ
<laughs> ทั้งสองอย่างแม่นบ่
เค็มก็หวาน บ่หวานเค็ม
เอ้า บ่หวานก็เค็มแล้วว่ะ
ใส่หนังพี่น้องเอ้ย
โอ้ ใส่หนัง
แกงขี้เหล็กใส่หนัง ใส่หัวผัก
หอมห่อยๆ เลยยาย ฝีมือแม่ยาย
โอ้ย ยังบ่ได้ใส่อันหนึ่งอะเนาะ
บ่ได้ใส่หยังยาย
เกลือ
ยังบ่ได้ใส่เกลือพุ่นนะพี่น้อง ยายซิมแล้วว่าจังว่าบ่ได้ใส่เกลือนะยายเอ้ย โอ้โห แม่ อันนี้มันเค็มได้แม่ เกลืออันนี้นะ สุดยอดเลยได้ ความเค็มนะ ลมอึดๆ นี่พี่น้องได้ยินบ่เสียงลม เป็นไงยาย แซ่บๆ ว่าซั่น ทีมช่างหากะย่างเข้ามาพุ้นพี่น้อง หากะย่างวีวีเข้ามา พอน้องเดือน พอน้อง
แล้ว แกงขี้เหล็กใส่หนัง
แม่ แม่ตักเลย เฮาสิเอาลงวัด ตักเลย
สวยแล้ว
สวยแล้ว เฮาสิเอาลงไปปาไว้ ให้แม่ใหญ่ตักพี่น้อง เฮาก็สิเอาลงไปวัดพู้นแหละ ไปจังหันตอนเช้าไปปะไว้ คลิปนี้เฮาก็สิขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องสนีป้านี่เด้อพี่น้อง ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อ
สบายดีพี่น้อง
ติเตียนได้เด้อพี่น้อง สบายดี